ทีมนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นได้ค้นพบอีกหนึ่งพฤติกรรมประหลาดของนิวทริโนหรือที่ทุกคนรู้จักกันดีในชื่อของอนุภาคผี โดยชี้ว่ามันสามารถจะมีอันตรกิริยากับอนุภาคของแสงหรือโฟตอนได้ในบางสถานการณ์ ทั้งที่ตามปกตินิวทริโนนั้นจะล่องลอยไปโดยทะลุผ่านทุกสิ่งแบบไม่ข้องแวะมีปฏิสัมพันธ์ใดๆด้วยเลยค่ะ นิวทริโนคืออนุภาคมูลฐานชนิดหนึ่งที่ตรวจจับได้ยากเนื่องจากมีมวลอยู่น้อยมากเหมือนกับไม่มีมันสามารถทะลุผ่านวัตถุต่างๆในจักรวาลโดยไม่ทำให้เกิดปฏิกิริยาใดๆขึ้นทั้งสิ้น จนเป็นที่มาของฉายาที่ทำให้นึกถึงภูตผีปีศาจนั่นเอง นิวทริโนนั้นเป็นอนุภาคที่มีอยู่มากมายมหาศาลในเอกภพ โดยจัดว่ามีมากเป็นอันดับที่สองรองจากโฟตอนเท่านั้นเองค่ะส่วนที่พบบนโลกและในชั้นบรรยากาศโลกส่วนใหญ่มาจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันในดวงอาทิตย์ โดยนิวทริโนนั้นมีประมาณราวหนึ่งแสนล้านอนุภาคเคลื่อนผ่านพื้นที่ขนาดเท่าปลายนิ้วของเราไปในทุกวินาที ล่าสุด ดอกเตอร์เคนโซ อิชิกาวะ และดอกเตอร์ยูทากาโทบิตะ สองนักฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยฮอกไกโดของญี่ปุ่น พวกเขาได้ทำการศึกษาเชิงทฤษฎีจนพบว่านิวทริโนนั้นจะไม่ทำตัวนิ่งเฉยเหมือนเคยและพวกมันจะมีอันตรกิริยากับโฟตอนอย่างแข่งขัน หากมันตกอยู่ใต้อิทธิพลของสนามแม่เหล็กทรงพลังที่ได้แผ่ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ ซึ่งมักจะพบได้ในชั้นพลาสมาหรือก๊าซร้อนมีประจุไฟฟ้าที่ห่อหุ้มดาวฤกษ์ รายงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารฟิสิกส์โอเพนระบุว่า ดอกเตอร์อิชิกาวะ และดอกเตอร์โทบิตะ ทำการคำนวณโดยใช้กรอบแนวคิดทางกลศาสตร์ควอนตัม ซึ่งชี้ว่าภายใต้เงื่อนไขและสภาพแวดล้อมที่สุดขั้วบางประการนั้น แรงพื้นฐานสองชนิดในธรรมชาติ ได้แก่แรงแม่เหล็กไฟฟ้าและแรงนิวเคลียร์อย่างอ่อน มันจะสามารถรวมกันเป็นหนึ่งเดียวและเปิดทางให้นิวทริโนมีอันตรกิริยากับอนุภาคของแสงหรือโฟตอนได้ดอกเตอร์อิชิกาวะบอกว่าพฤติกรรมของนิวทริโนนั้นที่เขาค้นพบมีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูง ซึ่งนอกจากจะช่วยเพิ่มพูนความเข้าใจในอนุภาคมูลฐานทางฟิสิกส์แล้ว ยังอาจช่วยไขปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์สงสัยกันมานานว่า เหตุใดบรรยากาศชั้นโคโรนาของดวงอาทิตย์จึงมีอุณหภูมิร้อนแรงยิ่งกว่าที่ผิวดาวหลายร้อยเท่าผลวิจัยของเราชี้ว่าอันตรกิริยาที่เกิดขึ้นระหว่างนิวทริโนกับโฟตอนในสนามแม่เหล็กทรงพลังของดวงอาทิตย์ สามารถจะทำให้เกิดการปลดปล่อยพลังงานความร้อน จนส่งผลให้ชั้นโคโรนามีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนับล้านองศาเซลเซียส ดอกเตอร์อิชิกาวะกล่าวสรุปอนุภาคผีนิวทริโนรังสีจากใจกลางกาแล็กซี อนุภาคพลังงานสูงที่กระหน่ำพุ่งชนโลกและวัตถุอื่นๆไปทั่วห้วงอวกาศอาจมีที่มาจากกระบวนการบางอย่างภายในศูนย์กลางกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราเองผลวิเคราะห์ล่าสุดของโครงการความร่วมมือนานาชาติ ไอซ์คิว ซึ่งดำเนินการมานานถึงกว่าหนึ่งทศวรรษพบว่าอนุภาคนิวทริโนนั้นที่ตรวจจับได้หลังพุ่งผ่านเข้ามาในก้อนน้ำแข็งของทวีปแอนตาร์กติกาสามารถบ่งชี้ทิศทางย้อนกลับไปยังแหล่งกำเนิดของรังสีคอสมิกได้ค่ะ นิวทริโนหรืออนุภาคผีคืออนุภาคมูลฐานชนิดหนึ่งที่ตรวจจับได้ยากเนื่องจากพวกมันมีมวลอยู่น้อยมากเหมือนกับไม่มีมันสามารถทะลุผ่านวัตถุต่างๆโดยไม่ทำให้เกิดปฏิกิริยาใดๆขึ้นทั้งสิ้นจนเป็นที่มาของฉายาที่ทำให้นึกถึงภูตผีปีศาจนั่นเองอย่างไรก็ตามนิวทริโนที่โครงการ ไอซ์คิว ค้นพบล่าสุดไม่ได้มาจากดวงอาทิตย์แต่มีความเป็นไปได้สูงว่ามันมีแหล่งกำเนิดที่ห่างไกลกว่านั้นโดยศาสตราจารย์ซูเบียซาคานักฟิสิกส์ดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดบอกกับ บี บี ซี ว่าเมื่อเซ็นเซอร์ในก้อนน้ำแข็งที่ขั้วโลกใต้ตรวจจับนิวทริโนได้เราสามารถนำเอาข้อมูลของตำแหน่งเซ็นเซอร์นั้นรวมทั้งเวลาที่ตรวจจับได้มาคำนวณเพื่อระบุถึงแหล่งที่มาในห้วงอวกาศของรังสีคอสมิกที่พุ่งมาชนเข้ากับเซ็นเซอร์จนทำให้เกิดนิวทริโนขึ้นมาได้โดยทั่วไปแล้วอนุภาคพลังงานสูงในรังสีคอสมิกจะเดินทางเป็นเส้นตรงด้วยความเร็วเกือบเท่ากับแสงโดยไม่หยุดยั้งเว้นเสียแต่ว่ามันจะชนเข้ากับนิวเคลียสของสสารอื่นๆและให้กำเนิดอนุภาคนิวทริโนที่ไม่ทำปฏิกิริยากับสิ่งใดขึ้นมารายงานวิจัยที่ได้ตีพิมพ์ในวารสาร Science ฉบับล่าสุดระบุว่านักวิทยาศาสตร์ของโครงการ ไอซ์คิว ใช้โปรแกรมปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ พวกเขาได้จำแนกแยกแยะชนิดของทริโนทั้งหมดที่เคยตรวจจับได้ทำให้พบว่ามีจำนวนหนึ่งที่เป็นนิวทริโนชนิดอิเล็กตรอนซึ่งก็ได้เดินทางมาจากใจกลางกาแล็กซีทางช้างเผือกทั้งยังมีคุณสมบัติที่แตกต่างไปจากนิวทริโนชนิดมิวออนซึ่งมาจากดวงอาทิตย์และพบได้มากในชั้นบรรยากาศของโลกค่ะ ข้อมูลดังกล่าวยังทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถสร้างแผนที่ดาราจักรของเราขึ้นมาใหม่ได้ โดยพวกเขาก็ใช้ข้อมูลแหล่งกำเนิดของอนุภาคนิวทริโนที่ได้ค้นพบล่าสุดทำให้เกิดภาพและแนวระนาบของกาแล็กซีทางช้างเผือกในมุมมองที่เรายังไม่เคยเห็นกันมาก่อนเนื่องจากไม่ได้เป็นภาพที่สร้างด้วยข้อมูลแสงและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอื่นๆในทางดาราศาสตร์ ศาสตราจารย์นาโอโกะคุราฮาชินิลสันหนึ่งในสมาชิกของทีมวิจัยประจำโครงการ ไอซ์คิว บอกว่าข้อมูลใหม่และแผนที่ใหม่ที่ได้จัดทำขึ้นในครั้งนี้จะช่วยให้พวกเราเริ่มเรียนรู้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการทางฟิสิกส์ของกาแล็กซีทางช้างเผือกได้ดีขึ้นกว่าเดิมและอาจจะตอบคำถามที่เป็นปริศนามานานได้ภายใน ห้ ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้านี้และอีกหนึ่งเรื่องราวการค้นพบที่น่าสนใจเมื่อไม่นานที่ผ่านมานี้ อนุภาคผีนิวทริโนปรากฏตัวในเครื่องชนอนุภาคเป็นครั้งแรก ทีมนักฟิสิกส์จากหน่วยควบคุมอุปกรณ์ฟาเซอร์นูของเครื่องชนอนุภาค แอล เอช ซี ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ได้ประกาศการค้นพบอนุภาคผีนิวทริโนภายในเครื่องชนอนุภาคเป็นครั้งแรกของโลก โดยการค้นพบในครั้งนี้จะช่วยเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจต่ออนุภาคลึกลับ อันมีบทบาทสำคัญยิ่งต่อวิวัฒนาการของเอกภพนิวทริโนหรือว่าอนุภาคผี โดยมวลที่แสนเบาของมันอาจส่งผลกระทบต่อความโน้มถ่วงของเอกภพได้เหมือนสสารมืด แม้งานวิจัยส่วนใหญ่จะได้ชี้ชัดแล้วว่านิวทริโนไม่ใช่สสารมืดก็ตาม ดอกเตอร์เจมี่บอย นักฟิสิกส์ประจำองค์การวิจัยนิวเคลียร์แห่งยุโรปหรือเซิร์นบอกว่านิวทริโนชนิดพลังงานสูง ซึ่งเกิดขึ้นในเครื่องชนอนุภาคนั้นถือเป็นอนุภาคที่หาพบได้ยาก และเป็นที่ต้องการของวงการวิทยาศาสตร์อย่างมากค่ะเนื่องจากพวกมันจะนำไปสู่ความเข้าใจเกี่ยวกับห้วงอวกาศลึกได้ดีกว่า นิวทริโนชนิดพลังงานต่ำร่องรอยของการชนอนุภาค ซึ่งเกิดจากเหตุการณ์ที่มีลักษณะตรงกับการผลิตอิเล็กตรอนนิวทริโนในครั้งนี้ อุปกรณ์ฟาเซอร์นูของเครื่องชนอนุภาค แอล เอช ซี สามารถตรวจจับนิวทริโนได้ในการชนอนุภาคถึง หก เหตุการณ์ด้วยกัน โดยได้ใช้ท่อที่ประกอบไปด้วยแผ่นโลหะทังสแตนบาง หนึ่ง มิลลิเมตร และเรียงสลับกับแผ่นฟิล์มอิมัลชันเป็นจำนวนหลายร้อยชั้นด้วยกัน เมื่ออนุภาคนิวทริโนที่มาจากห้วงอวกาศชนเข้ากับนิวเคลียสของทังสแตนที่มีความหนาแน่นสูง ก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาระหว่างกันทำให้มีแสงสว่างจางๆวาบขึ้นซึ่งจะปรากฏร่องรอยติดอยู่ในแผ่นฟิล์มอิมัลชัน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์สามารถนำไปวิเคราะห์เพื่อพิสูจน์ถึงการปรากฏตัวของอนุภาคนิวทริโนได้ ทีมผู้วิจัยได้นำเสนอผลการค้นพบดังกล่าวในที่ประชุมวิชาการ ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ห้าสิบเจ็ด ที่ประเทศอิตาลี โดยระบุว่าการค้นพบของพวกเขาช่วยยืนยันความถูกต้องของการทดลองเก่า ซึ่งพบร่องรอยของนิวทริโนในเครื่องชนอนุภาค แอล เอช ซี เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่ามีความถูกต้องและสามารถจะเกิดขึ้นได้จริง สำหรับการค้นพบล่าสุดนั้นมีการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลไว้ในระดับสูงถึง สิบหก ซิกมา ซึ่งก็หมายความว่าแทบไม่มีโอกาสที่ผลการค้นพบนี้จะผิดพลาดหรือเพียงความบังเอิญไปได้เลย โดยค่าความน่าเชื่อถือที่ ห้า ซิกมาก็เพียงพอจะยืนยันการค้นพบทางฟิสิกส์อนุภาคได้แล้ว ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อไปกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว